ประวัติ หยาดทิพย์ ราชปาล กับเจ็ดเรื่องจริงของนางเอกสาวสวยมากความสามารถ เรื่องที่หนึ่ง ประวัติส่วนตัว ชื่อจริง หยาดทิพย์ ราชปาล ชื่อเล่นซันนี่ แต่นิยมเรียกว่าหยาด เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปี เกิดที่กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย อาชีพนักแสดง ปีที่แสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน สังกัดช่อง สาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ เรื่องที่สอง ประวัติการศึกษา หยาดทิพย์ ราชปาล จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนโพธิสารพิทยากร ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี เคยศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยรังสิต ก่อนสำเร็จการศึกษาได้ย้ายไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพในภาคอินเตอร์ คณะบริหารธุรกิจ เอกภาษาอังกฤษ เรื่องที่สาม หยาดทิพย์เข้าวงการบันเทิงตั้งแต่เด็ก หยาดทิพย์เข้าวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุหกขวบเพียงเท่านั้น มีผลงานละครเรื่องแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เรื่องภาพอาถรรพ์ทางช่องเจ็ด รับบทเป็นลูกสวาท และมีผลงานในช่วงวัยเด็กตามมาอีกมากมาย จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เกือบ สามสิบ เรื่องด้วยกัน ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หยาดทิพย์ได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม มีผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องไอ้ม้าเหล็ก ประกบคู่กับเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ เรื่องที่สี่ ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก บทบาทแก้วตาจากเรือนนารีสีชมพู บทบาทหม่อมราชวงศ์สโรชินี หรือเจ้าหญิงยโสธริยาจากอมฤตาลัย บทบาทเพียงแพรจากสุดรักสุดดวงใจ บทบาทปีวราจากสุดแดนหัวใจ บทบาทหนูพุกจากสายสืบเดลิเวอรี่ บทบาทพิชานิกาจากชื่นชีวานารี บทบาทเพลงพินจากดวงตาในดวงใจ บทบาทสายไหมจากเสน่ห์รักพูดสวาท บทบาทชุ่มนวลจากบ่วงบาป บทบาทดอกอ้อสายขวัญจากดอกอ้อสายขวัญ บทบาทสาลี่จากนางทาส บทบาทสุชาวดีจากเขาวานให้หนูเป็นสายลับ บทบาทรัติกรจากแรงเทียน บทบาทพิกุลพุทธจีบจากเรือนสายสวาท บทบาทอรวีจากไฟสิ้นเชื้อ เรื่องที่ห้า ทางด้านความรัก หลังจากหยาดทิพย์หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงไปได้สักระยะ ก็กลับมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์ทีเดียวสองเด้ง โดยได้เปิดตัวแฟนหนุ่มนอกวงการในวันที่ฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานหลังคบหาดูใจกันมากว่าสองปี และล่าสุดก็มีข่าวดีอีกครั้ง เมื่อสาวหยาดทิพย์ออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าตอนนี้เธอได้เป็นคุณแม่แล้ว เพราะกำลังตั้งท้องลูกคนแรก โดยเพิ่งได้รับการคอนเฟิร์มจากคุณหมอ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่ง เรื่องที่หก เจ้าของธุรกิจร้านดอกไม้ นอกจากการเป็นนักแสดงแล้ว ปัจจุบันหยาดทิพย์ก็ยังมีธุรกิจร้านดอกไม้ ชื่อร้านว่าเทสดีฟอริส ซึ่งเจ้าตัวตัดสินใจลงทุนควักเงินในกระเป๋า เพื่อสร้างร้านนี้ขึ้นมาเลยทีเดียว โดยให้เหตุผลว่าเป็นสิ่งที่เธอชอบและอยากทำมานานแล้วนั่นเอง เรื่องที่เจ็ด นางเอกหน้าสวยใสไม่พึ่งศัลยกรรม สำหรับสาวหยาดถือเป็นนางเอกอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงไทยที่สวยธรรมชาติแบบไม่ผ่านมีดหมอ เพราะเธอมีใบหน้าที่สวยเป๊ะมาตั้งแต่เด็กแล้ว อีกทั้งสาวหยาดยังเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แล้ว และไม่คิดจะทำอะไรเพิ่มอีกด้วย